สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP Market คลิปนี้ผมก็ยืนอยู่บริเวณแยกคลองสาน ก็เป็นจุดตัดของถนนเจริญนคร ถนนสมเด็จเจ้าพระยา แล้วก็ถนนลาดย่า คลิปนี้ผมจะพามาชมนะครับ โครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ โรงพยาบาลตากสิน โรงพยาบาลตากสินก็ตั้งอยู่ถนนสมเด็จเจ้าพระยา แขวงคลองสาน เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร ได้รับงบประมาณการก่อสร้างตึกผู้ป่วยหลังใหม่จากกรุงเทพมหานคร เป็นจำนวนเงิน 2,087 ล้านบาท ได้ทำการก่อสร้างเป็นอาคารอเนกประสงค์ความสูง 23 ชั้น พร้อมชั้นจอดรถใต้ดิน 3 ชั้น พื้นที่ใช้สอยประมาณ 63,000 ตารางเมตร ระยะเวลาการดำเนินงาน 1,460 วัน จะครบกำหนดสัญญาในวันที่ 26 สิงหาคม พ.ศ. 2566 ภายในอาคารประกอบไปด้วย ห้องตรวจผู้ป่วยนอก หอผู้ป่วยใน และส่วนสนับสนุน เมื่ออาคารแล้วเสร็จจะทำให้โรงพยาบาลตากสินสามารถรองรับการให้บริการผู้ป่วยได้มากถึง 600 เตียง โรงพยาบาลตากสินมีผู้ป่วยเข้ามารักษาเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก เกิดความแออัดและไม่สะดวกในการให้บริการ อีกทั้งห้องผ่าตัดก็ไม่เพียงพอ จึงจำเป็นต้องสร้างอาคารรองรับผู้ป่วยเพิ่มขึ้น เมื่ออาคารอเนกประสงค์แล้วเสร็จจะรองรับผู้ป่วยนอกได้มากขึ้นกว่าปัจจุบันที่อยู่ที่ 7.3 แสนคนต่อปีได้อย่างสะดวกสบาย อย่างไรก็ตาม แม้จะได้งบประมาณการก่อสร้าง แต่ทางโรงพยาบาลยังขาดอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ ตลอดจนครุภัณฑ์ทางการแพทย์ จึงขอเชิญชวนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินสมทบทุนจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ได้ที่มูลนิธิโรงพยาบาลตากสิน ยังไงแล้วนะครับ เบอร์โทรแล้วก็การติดต่อผมจะให้ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ ตอนนี้ก็มีการก่อสร้างนะครับ ในส่วนฐานรากนะ มีการก่อสร้างชั้นใต้ดินนะครับ ชั้นใต้ดินก็จะเป็นที่จอดรถ ตอนนี้ก็มีการทำทางเข้าไปแล้วนะครับ ตึกนี้ก็มีความสูงถึง 23 ชั้น ต่อไปก็จะรองรับผู้ป่วยนะครับ ได้เพิ่มมากขึ้น ตัวอาคารก็ติดกับสถานีคลองสานของรถไฟฟ้าสายสีทอง การเดินทางนะครับ ก็สะดวกสบายนะ มาได้จากทุกที่ทุกทางเลยนะครับ โดยการเชื่อมต่อด้วยรถไฟฟ้า เมื่อตึกก่อสร้างเสร็จนะครับก็จะมีทางเดินเป็นskywalkนะเชื่อมต่อเข้าอาคารผู้ป่วยได้เลยเรียกว่าเดินทางมานะครับเข้าถึงอาคารได้อย่างสะดวกและก็รวดเร็ว นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ โครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์โรงพยาบาลตากสิน ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ VNP Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ